เดินออกทุกคนจะต่อยกันทำไมแล้วเดินออกเออ จะมาต่อยกันก่อนมาอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปต่อยกันก่อนมา เออเออ เออ
พี่คุณกูไม่พี่คุณกูเว้ย
จะเอาเหรอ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  โอ๊ยโอ๊ยพี่โดนพี่โดนเข้าแล้ว
ไม่มีคนมาว่ะ
เออ ใครอะใครอะเอาดิเอาดิ เออ
พี่พี่เอกพี่โก
เออ เอาวารีบไปทำไมอะ
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปมาดีก่อน เคลียร์พี่ก่อนโอ๊ย
เฮ้ยไอ้พวกนี้มันสนุกกว่าอีกเฮ้ย
เออ
เออ
ไปแล้วไปแล้วพี่ไปอยู่แล้ว
มันนัดเดียวไปแล้ว
เอาละครับคุณผู้ชมครับอยู่กับเกม
เกมอะไรวะเนี่ย
อยู่กับเกมเอ่อ Rum Rumber Land นะฮะแบนนะฮะ Rubber Bandits นะฮะผม Summer อะไรวะเนี่ย Prologue หรือเปล่าผมอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะฮะแล้วหาห้องใหม่เปล่าพี่ ฮะเราจะหาห้องใหม่เปล่า
แต่กูไม่ไปหาห้อง
ห้องใหม่เนาะ พี่สีน้ำเงิน
อันนี้เราต้องกดอะไรเปล่าวะ
เกมมายังเนี่ย กำลังเข้าใช่ไหม พี่เป็นไอติมพี่
อะไรนะพี่รหัส
จี บี โอ ดับเบิลยู
J P O
เสียงเสียงไม่เสียงแกหายเสียงขาดขาดหายหายอย่างนั้นนะพี่
มันโหลดหน้านี้โคตรนานเลยพี่
มันเกิดอะไรขึ้นนะ เจอ ระหว่างที่รอนะฮะ
ไม่ได้ กดหน้านั้นไม่ได้เลย
มันกลับมาไว้หน้าเดิมปะ
ไปแล้ว J B แต่มันกลับไปหน้าเดิมเลย
โอดับเบิลยู
กดอะไรมันอะ
ตอนนี้ยังไม่มีใครมาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย ระหว่างที่รอพีนะครับคุณผู้ชมเราก็มาเดินทุบ กำแพงไปพลางๆ อะไรอะไรพลางๆคืออะไรวะ เออเออเออ ผม วันนี้ผมเล่นเป็น ไอศครีมนะฮะไอศครีม ไอศครีมนะฮะ ผมตีห้องเละตุ้เป๊ะหมดแล้วตอนนี้ นานมากเลยอะ ระหว่างที่รอนะฮะระหว่างที่รอพีเข้ามากันนะผมจะมีผมจะมีคืออะไรผมมีเรื่องจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะครับผม คือเมื่อวานนะฮะผมไปซื้อ ไม่ใช่สิผมขับรถไปนะฮะ ผมขับรถไปแล้วรถผมเสียครับผม แล้วผมไปตามหาช่างนะผมก็เลยขับไป ขับไปที่ ร้านซ่อมรถนะครับผมแล้วผมก็เข็นรถเข้าไปในร้านร้านซ่อมนะครับผม ผมเข็นพอผมเข็นเข้าไปแล้วนะครับคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่า ช่างอยู่ไหน เมื่อไหร่คนจะมากันนะ
นั่งอยู่ไหน
ช่างช่างอยู่ไหน
หมุนติ้วติ้ว เอ๊ะ
ใช่ ตอนนี้พี่ก็เป็น ไอศครีมเหมือนเดิม แล้วพี่กำลังจะทุบ ทุบเออทุบโถส้วม พี่กด enter แล้วมันเข้ามาเลยอ่ะเนี่ยเข้ามาแล้วใช่ป่ะ เนี่ยเออใช่แล้วใช่แล้ว ยี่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  เห็นพี่ไปเห็นพี่ไหมพี่โอ๊ย เออ <laughs> โดนฟาด
เออเออ
โดนฟาดไปหนึ่งที
เอ้ยของเพื่อนเด้
เออเออ
ไป เออ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเราก็เข้ามาอยู่กันในแมตช์นี้นะฮะ
แบบนี้
แมตช์ที่แบบพีไอศครีม โอ๊ย
ตก
เอ้า
ตกดาบชั้นหนึ่ง
<laughs> พี่วิ่งตกนะ โอ๊ยติดติดติดผมมีไม้เป็นผลครับคุณผู้ชม โอ๊ย ผมโดนเขาแล้วคุณผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งโอ้ยไม่โดน โอ้โหโอ้โห
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป
โอ้ ผมเล็ง ผมเล็งไม่โดนนะคุณผู้ชม มา
โอ้ด่านนี้อีกแล้ว
ด่านนี้อ่ะ ด่านอะไรกันคุณผู้ชม ใจเย็นขึ้นไม่ได้ใจเย็นขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้เดี๋ยวขึ้นไม่ได้ แกเล็งพี่ใช่ไหมแกเล็งพี่ใช่ไหมเอออ๋อ แม่นจังวะมันแม่นจังวะ
ผมเล่นแบบนี้แหละ
อ๋อพี่ตกน้ำ
อะไรวะล่ะ
พี่ตกน้ำพี่
เอา เอามาแล้ว มาแล้ว
เออ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปอีกแล้ว พี่อยู่ไหนอะ
นั่นไงพี่สีฟ้าผม มาแล้วน้องน้องมาแล้ว
เฮ้ย
ขอไป
ทำไมพี่คว้างไปแล้วมันไม่ไปให้พี่วะ
ไป
อ๋อ พี่อยู่ไหน โอ้ย
มีคนเข้ามาไป
เฮ้ยพี่มีคนเข้ามาพี่มีคนเข้ามา
อะไร
พี่พี่มีคนเข้ามาพี่ พี่เอามันพี่
อ้าว
ต่อยเลยพี่อ๋อพี่ตายแล้วเหรอ พี่พี่
เอ้า เด้งเฉยอะไรวะเนี่ย มันเด้งสิ เอ้ย
พี่แกโดนน้ำพี่
อะไรวะใครมันเด้งบ่อยจังวะ
แกโดนนะ แกโดนน้ำพีเอาไปไหนแล้ว มันเนี่ย
ประกาศสิพี่ ไอ้นอนเข้าไป
เออเป็นไงล่ะครับเป็นไงล่ะครับผมเป็นไงล่ะครับผมไม่โดนหรอครับผมเป็นไงล่ะครับผม เป็นไงไปไป โอ้ยตกตกน้ำครับผมตกน้ำครับจังหวะนี้จังหวะนี้ตกน้ำครับทำไงครับผมทำไงครับผม โอ้ยมันมันโยนแม่นกันยังวะ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วคุณผู้ชมคุณผู้ชมคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเออไม่โดนเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะคุณผู้ชมครับ มาเลยครับจังหวะนี้คุณผู้ชม เออเอาตกน้ำตกน้ำผมตกน้ำคุณผู้ชม ไม่อย่าอย่าพึ่งเดี๋ยวใจเย็น
อะไร
ไม่คุณผู้ชมอย่า อย่าให้ฉันมีปืนนะ ไม่เดี๋ยวคุณผู้ชมดาบดาบอ้อ เอาเลยครับมาเลยครับจังหวะนี้
แต่เกมนี้มันเด้งบ่อยจังวะ
ไม่ เออเออเป็นไงล่ะครับผมจังหวะนี้มาแล้วฮะโดนนะ โอ้ย ผมโดนเข้าให้แล้ว ไม้เหรอ จะไปไหน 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 เออตกน้ำไปซะ ตกน้ำไปซะตกน้ำไฟไม่ไหลไฟอ๋ออ๋อ ผมโดนฉลามกินโอ๊ย พี่ลงตรงไหนอะ ไม่เนาะ
ใครมีคนลงแล้วผมโอ้โหอะไรวะเนี่ย ชิบหายแล้วไม่มีปืน เออ ดอกแรกว่าผมก็ตายเลย
เอา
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 เอาหลุดอีกเหี้ยเอ้ย
กูตายแล้ว
กูตายแล้วผมดีด
วะอย่าเพิ่งไปตีอย่าเพิ่งไปตีพี่วะเขาหลุดเขาหลุดเขาหลุด
อ๋อไม่ทานโดนไม่ทันโดน
เอ้ยโอ้ยเกือบโดน
S L E P
โอ้ย
Let's go
พี่ตายอีกแล้วอะ
แล้ว แล้วก็เด้งแล้ว
มายัง
อ้าวไม่ใช่เปลี่ยนด่านนี่หว่า
เปลี่ยนด่านเปลี่ยนด่านใช่ใช่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ทำไมต้องว่าเกิดแค่กัน
โอ้ยอย่าอย่าเดี๋ยว
เออเออ ผมโดนฟาด
โอ้ย พี่กระเด็นไปแล้วอะ
มีแต่คนอยู่กันอะ
พี่โดนอีกแล้วอะ
เออ แม่งเอ้ยบักฉลามไอ้เหี้ยเอ้ย
เออโอ๊ย
ใครว่าไม่ได้เอาดิ
พี่ อะไรพี่เขากำลังกันที่สู้กันอยู่อ่ะพี่มี
ไม่ผ่านเลยกู
ไม่เป็นไรเรามาต่อยกันข้างนอกพี่ได้ที่สองว่ะเรามาต่อยกันข้างนอกมาต่อยต่อยกันมามาเอาดิมาดิ จะไปไหนมาดิวานี่ว่ะพี่แกน่ะตัวดีเอา
กูจะเล่นถึงไหน
เออ เอาพี่หลุดเหรอ
ใช่
โอ๊ย ลืมดูว่ะ
ต้องเติมเองแล้ว
ลืมดู อืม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 
ทำไมกูต้องเข้ามากลางสนามรถด้วยเนี่ย เอาเอา ไปหยุดสอนให้วะนะ
โอ้ คือพี่ยังไม่เข้าใจระบบนั้นเว้ยมันขว้างยังไงวะพี่
พังไงพี่
ไม่กดกดกดค้างแล้วก็กดแล้วก็กดไอ้คลิกซ้ายใช่ป่ะ
ปล่อย
หรือว่าคลิกค้างแล้วก็ปล่อย
ขวา
ใช่ป่ะพี่ก็งงอยู่ตั้งนาน หลุดบ่อยเหลือเกิน พี่อยู่ไหนเนี่ย พี่อยู่ที่เดิมอะ
หน้าหน้าล็อบบี้พี่
แล้วพี่เกิดแล้วพี่เกิดที่เดิมอีกแล้วอะ
อยู่หน้าล็อบบี้พี่
อ๋อพี่ผีมาทำไม อ๋อมันต่อยกันไม่ได้มันต่อยกันไม่ได้
รู้เหมือนกัน พี่ผมมีอะไรจะให้วะ
เออ หัวแตกไปแล้วครับผม ไม่ ไม่ โอ๊ย อะไรของกูวันนี้ พีพีแกจะไปเล่นอย่างนั้นไม่ได้นะพี
ผมอยากโกงเลย ผมอยากโกงเลยพี่ มาดิมาดิ มาดิ มาดิ
อะไรวะปืนอะไรวะเนี่ย
มา หมายแล้วข้าพเจ้า โอ้ยผมไปแล้ว
เออ <laughs> พี่หลุดอีกแล้วเหรอ ใครเดินตกน้ำใครเดินตกน้ำอีกแล้ว ทำไมเขาเดินตกน้ำกันบ่อยจังวะ เฮ้ยไม่ได้หรอก โอ้ยเกือบโดนตัวเองบ้า กูเดินตกน้ำ เออ <laughs> เอาละครับคุณผู้ชมครับสำหรับเกมนะฮะเอ่อ Rubber Band Bandits นะครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม
เออ
ถ้าเกิดใครชอบก็สามารถฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมถ้าเกิดใครหานะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ